สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาทำหลักสิบล่างสูตรเก่าให้นะคะ แอดเคยบอกไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะสูตรนี้เนาะ สูตรนี้ก็เดินมาแล้ว สิบสอง งวดติดนะคะ งวดที่แล้ว แอดเน้น สี่ กับ หก มันมาหลัก สิบเลขสอง แต่แอดเน้น หลักหน่วยให้เลขแปดอยู่นะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวแอด ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวแอด จะ แอดเอาคลิปที่แล้วของสองตัวล่างให้ดูก่อน อืม นี่นะคะ แอดเน้นสาม สาม สี่ หก หลักสิบนะคะ มันมา เลขสองก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ เอามาดูสูตร งวดที่แล้วแอดก็บอกนะคะ สูตรนี้เนาะ มาย้ำความเตือนกันอีกนิดนึงนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว สิบสอง งวดติดนะคะ งวดแรกเข้าที่เลขเจ็ดเนาะ ออก เจ็ดเก้านะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ แอดลืมคำเตือนนะคะ ขอโทษด้วย อ่ะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะ สูตรนี้ก็ใช้หน่วยบนบวกสิบล่างแล้วก็บวกหกคงที่นะคะ ก็จะเป็นห้าบวกสี่บวกหกก็ได้สิบห้า ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดบวกอีกสองก็เป็นเจ็ดเก้านะคะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองใช้หลักหน่วยบนก็คือเลขสามบวกสิบล่างบวกหกคงที่ก็ได้สิบหกนะคะ ก็หกเจ็ดแปด เก้าแล้วก็หนึ่ง เพราะตัวท้ายนี้บวกด้วยสองนะคะ ก็ออกเจ็ดแปด เข้าที่ เลขเจ็ดนะคะ หลักสิบ เอามาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามก็ใช้หน่วยบนก็คือเลขเจ็ดบวกสิบล่างเลขเจ็ด นี่นะคะ บวกหกคงที่เก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็บวกด้วยสองก็เป็นสี่ออกเก้าศูนย์นะคะ เข้าเนาะหลักหน่วยด้วยเนาะ อ่ามาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่หน่วยบนก็คือเลขหนึ่งบวกสิบล่างเก้าบวกหกคงที่ได้สิบหกนะคะ ก็หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งออกเจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เลขเจ็ดเนาะ แล้วก็เข้าหลักหน่วยด้วยนะคะ ก็คือเลขเก้า เอามาดูงวดที่ห้านะคะ หน่วยบนเลขแปดบวกสิบล่างเลขเจ็ดบวกหกคงที่ได้ยี่สิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่บวกสองก็เป็นหกนะคะ ออกหนึ่งเจ็ดเข้าที่เลขหนึ่งนะคะ เอามาดูงวดที่หกนะคะ หน่วยบนเลขหก สิบล่างเลขหนึ่งก็บวกหกคงที่ก็จะเป็นสิบสามนะคะ ก็สามสี่ห้าหกแล้วก็บวกอีกสองเป็นแปดก็ออกหกศูนย์นะคะ เข้าที่เลขหกเนาะ เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ศูนย์บวกหกบวกหกได้สิบสองก็สองสามสี่ห้าแล้วบวกอีกสองเป็นเจ็ดออกสี่สองนะคะ เข้าที่เลขสี่หลักสิบเข้าหลักหน่วยด้วยนะคะ เลขสอง เอามาดูงวดที่ แปดนะคะ งวดที่แปด สามบวกสี่บวกหกก็ได้สิบสามนะคะ สามสี่ห้าหกบวกอีกสองเป็นแปดออกสามหนึ่งนะคะ เข้าที่เลขสามเนาะ เอามาดูงวดที่เก้านะคะ สี่บวกสามบวกเก้า สี่บวกสามบวกหกก็เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามสี่ห้าหกแปดออกแปดเก้านะคะ เข้าที่เลขแปดหลักสิบ เอามาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบ สามบวกแปดได้สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองออกสองหนึ่งนะคะ เข้าที่เลขสองหลักสิบ เอามาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ หกก็คือหน่วยบนบวกสอง หลักสิบล่างบวกหกคงที่ก็เป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าออกสี่หกนะคะ เข้าที่เลขสี่หลักสิบ ถูกเป็นที่งวดที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ งวดที่สิบสองก็ หนึ่งบวกหกบวกสี่บวกหกก็ได้สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งสองสามสี่หกออกสองแปด เข้าที่เลขสองนะ แอดเน้นสามสี่หก ออกเลขสองนะคะ อ้าวมาดูงวดที่สิบสามนะคะ งวดที่สิบสามก็เจ็ดบวกสองบวกหก เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าหกแปด ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ศูนย์นะคะ อันนี้ก็คือหลักหน่วยนะคะแปดหกเจ็ดก็เอาเลขเจ็ดมาแล้วก็หลักสิบก็คือตัวนี้บวกหกคงที่นะคะ ก็จะได้ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ นี่นะคะงวดที่แล้วแอดให้เนาะ ขอโทษด้วยนะคะ แอดให้ สูตรนะคะก็คือสูตรนี้แหละค่ะเนี่ยนะคะ ก็ออก สองแปด สี่หกแปดเก้า อ่ะเดี๋ยว แอดขอ ย่อให้ดูนะคะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดไปไล่สูตรตัวเด่นให้แล้วแอดจะจับด้วยแต้มเลยนะคะของคลิปหน้านะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ